อ๋อ ได้หลายเติบ บ่เติบด้วยพี่น้อง อยู่นี่ประมาณกี่กิโลเนี่ยลิน ถึง 10 โลยัง
บ่
จริงอ่ะ เห็ดยางามงามพี่น้อง ในว่าหันตัดเห็ดอยู่หัน เขามาเจอเห็ดยา เขายังเด็กน้อยอยู่พี่น้อง เห็ดยา เห็ดยา งามหลาย เห็ดหลินจือ อ๋อ เห็ดหลินจือ เขาเอิ้นอิหยังกะเห็ดไอ้พวกนี้แหม กำลังเด็กหน่อยๆ ดิพี่น้อง ขาวๆ เห็นปะ เอา ขอย้อนแสงสิจ้ะ งามงามพี่น้อง นี่ สามดอกพี่น้องเอ้ย พี่กับน้องเพิ่นน่ะ สามดอกงามหาย นี่ ข้างหลังก็งาม มา งาม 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 นี่ ใหญ่กันเดี๋ยวสิมาเอาเด้อ จำได้ดอกหม่องใด สบายอยู่แล้วป้านี่ สบายอยู่แล้ว ป้านี่บ่มีปัญหา อะ ดู ป๊าด ตูมบักใหญ่พี่น้อง ตูมใหญ่ใหญ่ เป็นผู้ดีผู้งาม เห็นบ่ ย่างมาย่างไปเบิ่งนี่ อู้ พี่น้องเอ้ย งามหายดู งามงามงามนะ มีแมงกินบ่ เอาเธอตัดสิ มีแมงไหม แหม เธอ
ไม่น่ามี มีแค่นิดเดียว โอ้ ไม่นิด
งามอ่ะ งามหลาย ตูมบางแง่บักโตพี่น้อง สามสี่ตูมก็ได้หมอ อันนี้ดีเด้อค่ะ มันบานแล้วมันแตก มันกลับ เอากลับบ้านไม่ถึงบ้าน นี่ อุ้ย สวยสวย นู่น สวยงาม สวยงาม มาเจอของมักพี่น้อง เดินไปเดินมา มาเจอของมัก เห็ดน้อยๆ น่าฮักน่าแพง เห็ดน้อยๆ น่าฮักน่าแพง มีอีกบ่ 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 อู้ บัดนี้เหลี่ยมตาพี่น้อง อู้น่ะ เฒ่าไป เฒ่าไป หือ เฒ่าไป ถ้าเฒ่าคันมันแข็งเอาได้พี่น้อง ยังแข็งอยู่พี่น้องจ๋านั่น เห็นบ่ โอ้ย น้องลอกออก ว้าย แข็งจ้ะ แข็ง นี่ นี่ งามจ้ะ งาม นี่นะคะ เปาะ ว้าย <laughs> เฮีย ได้แล้วสองดอก นี่ อือหือ โอ้ย ดู <laughs> พี่น้อง แห้งจ้ะ แห้ง เห็ดแห้ง เห็ดแห้ง <laughs> แห้งแก้ว เฮ้ยเธอ เอาได้จริงอะเนี่ย เออ ดู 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 ดู
จะเอาอีกเหรอ
เอาเลาะฟองน้ำออกให้หน่อย เออ เลาะฟองน้ำ เฮ้ย ดูแข็งปักเลย ยังบอกว่าไม่เอา
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ก็เอา เนี่ย อันนี้
ถ้าไม่กินนะจะน่าดูให้ดู
เอา เธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่กิน ไปกินกับฉันสิ เลาะฟองน้ำออกน้ำ ฟองน้ำมันนะ ของอร่อยนี่ หาซื้อก็ไม่มีเด้อเธอ จะบอกให้ บนเนิน บนเนิน
แก่แล้ว
ไม่แก่ไหนดูดิ ฉันต้องสัมผัสก่อนเดี๋ยวมาหาว่าเขาแก่ โอเคอีหลีพี่น้อง นิ่ม มันแห้งตัวจ้ะ ห่วย โอ้ อีหลี อ่ะ แก่ก็แก่ ดูพี่น้อง เห็ดตัวนี้แหม เห็ดตัวนี้แหม โอ้ย เห็นนะว่าดอกบักใหญ่เธอ โนแข็งอ่ะ เอาฟองน้ำออกให้หน่อย เอ๊ะ แต่ขานี่น่วมอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง นั่น เออ มันน่วมใช่ไหมอะ น่วม มันก็แค่นั้นแหละ น่วมแค่นั้น แต่เอาฟองน้ำออกนะ เอาไปผัดได้เลยเนี่ย นะ เดี๋ยวนี้เริ่มจะอดอยากปากแห้งแล้วนะเธอ อีกหน่อยนะมึงเอ้ย ไปค้นในถังแข็งจะมีสักกี่ถุงไหมน่ะ
ยายคนนั้นก็จะขอซื้อเห็ดตอนหน้าหมดเนี่ย
<laughs> อย่าเวอร์เวอร์เวอร์ โลเท่าไหร่ก็ไม่ขายบอกดิ โอ้ พี่น้องจ๋า เหมือนเสียงเครื่องบินจะมาหับเลยจ้ะ บ่ไปดอก หาเห็ดอยู่แล้วกะ เอารถมาเองได้จ้ะเด้อ เหมือนอากาศมันดี มันมีแดดอะพี่น้อง คล้ายๆ กับว่า เพิ่นออกสำรวจเนี่ยก็บ่ฮู้กันแหละจ้ะพี่น้อง อ่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานดอกน้อยหน่อยนี่ น้อยอีหลีหลอได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอาจ้ะ ดีก็ให้เพิ่นหนาวตาย ขึ้นลงขึ้นลาพี่น้อง มันหนาวแล้วไหม อ่ะ เห็นไหม นี่อยู่ใกล้ๆ กันนี่พี่น้อง ต่อเหมาะอยู่ ปล่อยถิ่มไว้ขึ้นลาได้จ้ะ คันบ่เอานี่ ขึ้นลาได้พี่น้อง เออ นี่ น้อยๆ นี่เห็นไหม เอ๊ะ อันนี้เห็ดหยังพี่น้อง คือเห็ดหูหนูแท้จ้ะ ดู เอ้า แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า ดู คือแท้ แม่นบ่ บ่แม่นนะ แต่ว่ามันนิ่มคือเห็ดหูหนูไหมพี่น้องดู คือจ้ะ แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆ กับขนเนาะ เออ แปลกมากเลยพี่น้อง อันนี้เป็นขอนนะจ๊ะ ขอนไม้ผุๆ นี่คือเห็ดหูหนูเลยจ้ะพี่น้อง แต่ข้างในนี่เป็นขนจ้ะ นี่เห็นไหม เวลาเขาจับนี่คือเห็ดหูหนูเลย ดึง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 เลย กี่โมงแล้วเนาะนี่ เริ่มเหนื่อยแล้วเด้นี่ สมควรกลับบ้าน ฮะ กลับบ้านเถอะ แก่แล้ว เดี๋ยวไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์เรา ป๊าด เบิ่งพี่น้องค่ะ ป๊าดป๊าด ความงามแหม พ่อแม่งนี่พี่น้อง สะออนสีสันเพิ่น งามค่ะ นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติคักจ้ะ มีขี้ไคล มีหิมะ มีเกล็ดหิมะ อันนี้ถืกแมลงกินจ้ะ เห็นปะ แมลงกิน แล้วก็เนี่ย เพิ่นบีมากิน เห็นบ่ ตัวทาก เขาบ่เป็นหยังเลยจ้ะ ทากอะ เขากินได้ แต่คนกินบ่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ คนกินบ่ได้ ข่อยละงึดแต่ความงามลาวซื่อๆ จ้า 5 โมงแลงกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง แต่เบิ่งเด้อแดดจ้ะ เดี๋ยวก็สิออกไปรถแล้ว เริ่มล้ากันแล้วจ้า เริ่มล้าแล้ว บ่ธรรมดาแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าเลย นี่ มาหลายชั่วโมงแล้วเนาะ พวกเรามากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย มาบ่ายโมงปะ นี่พี่น้อง มาพ้อครอบครัวนี่อีกแล้วจ้ะ ดู อันนี้พี่น้องมันเกิดดนแล้วนะ เกล็ดหิมะเพิ่นก็หล่นหายไปหมดแล้วจ้ะ เห็ดละโงกพิษจ้ะ เห็ดละโงกพิษ งามพี่น้อง มันค่อยๆ งาม ธรรมชาติจ้า บ้านกับบ้านกันเด้อค่ะ กับบ้านกันเด้อค่ะ อันนี้ขี้ไคลมันออกมาแล้วจ้ะ เกล็ดหิมะออกไปหมดแล้ว ไปต่อจ้ะ กลับบ้านเถาะ ไปหารถเถาะปะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย เราก็ได้พอสมควรเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่แม่นได้หน่อยๆ เด้อจ้ะ สองคน สองคน นึกว่าสิบ่ได้ด้วยแหละจ้ะ นึกว่าจะบ่ได้ พอไปสองป่า คือป่านี่มาก็เลยได้
ว่าถ้าจะชวนมาเป็นเพื่อนนะ ไปป่านู้นนะ
ป่าไหน <laughs> โอเค โอเค ไม่เท่านั้นแหละ มันช้า มันใช้เวลาที่ว่าเรามาเดินออกกำลังกายชิวๆ เอาเหงื่อออกอะไรอย่างนี้ไง เราไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเอาเยอะเอาแยะ ขนาดว่าเยอะแยะได้พี่น้อง ถังบางแง่ก็ได้เคิ่งถังเลยจ้ะเบิ้ง <laughs> ซ้ำผีบ่า ปะ โอ้ยเนาะ
มันอยู่ใต้ดินไง เดิน
ใช่ใช่ ใต้มอส ใต้มอส ไม่ใช่ใต้ดิน ถ้าใต้ดินเราคงจอบมาขุดเอาละวะ <laughs> อะไรตรงๆ เนี่ย ใช่อะไรหรือเปล่า เออเนาะ
หัวหาย
เออ หัวหาย แก่ไหม หมายถึงไง
ไม่แก่
หมายถึงนิ่มไหม
ไม่นิ่ม
เฮ้ย หัวหายพี่น้อง
แต่ก็มีตัวกิน
อุ้ย แมลงกิน หนอนกิน เออ ให้เป็นอาหารหนอนซะ อย่าไปแย่งมันหรอก ดู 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 มาอยู่อโลนเลยนะ ไม่มีเพื่อนเลยดูดิ ป๊าด ดอกงามเลยนี่เธอ อุดมสมบูรณ์เลยดู ผู้ดีหลายว่ะ แล้วมันเกิดดอกเดียวได้ไงวะ เนาะ เอ้ย บ่อยากงึดงึดงึดพี่น้อง เกิดดอกเดียวเซย มันแห้งแล้งอะเนาะ
จะเอา ไม่เอา
อู้ ขาอย่าเอาดิ ขาใหญ่ๆ ดูดิ มีแต่ไม่เอา ไม่เอา เธอเป็นอะไรวะ ทั้งๆ ที่เห็ดมันหายาก
เมื่อกี้ลินเจอดอกตุ่มๆ ละ ป่านู้นนะไม่ให้ลินเอา
เออ
ดอกสวย
เออ ตายแล้ว เราลืมเอาเหรอ ไอ้ที่เข้าไปใหม่ๆ อะ
เออ พี่น้อยบอกอย่าเพิ่งเอาน่ะ
เอานี่ ถ้าเรา
ดอกตุ่มๆ
ถ้าเราเอาไปแล้วมันน่ะกลับมา มันอยู่ข้างล่างมันโดนทับแตก โอ้ยพี่น้อง เห็ดผึ้งเนย เห็ดผึ้งเนย ได้ดอกเดียว ดอกนี่เฒ่า เดาเฒ่า เห็ดผึ้งเนยเนี่ยหอม โอ้ยหอม หอม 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 ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะเธอ ขาอยู่ข้างล่างน่ะ อย่าทำให้แตกนะ ขาอ้วนๆ น่ะ เห็นไหม เออ เออ นั่นมันไม่เอาหรอก เอาขาที่เราตัดๆ กันนะ
Det er jo store nogle.
Ja, store nogle. <laughs> Det er flot en. อ่ะ ไม่มีปัญญาเอาซะแล้วทีนี้อ่ะ เป็นงงๆ นะ เห็ดเต็มตะกร้า จะเอาขาออกไปชุบแป้งทอด เออ นั่นแหละ เออ เอาไปทอด เอาไปชุบแป้งทอด เลือกเอาขา ขา
ขาลินเอาไว้ไหนหมดเลยไม่รู้
ไม่รู้ขา <laughs> ขาหาย เฮ้ย อะไรวะ มันอยู่ข้างล่างสุดเหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่นะ ก็เห็นตัดขาหลายอันอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือมึงแอบเอาทิ้ง พี่บอกว่าอันนั้นก็เอา อันนี้ก็เอา มึงแอบเอาทิ้งป่ะเนี่ย โอ้
หาไม่เจอ
เอาไปวางตรงโน้นดีๆ ปะ
โอ้ย จะไปเอาดอกเล็กดอกน้อยของเขามา
ไม่ใช่ เขาจะเลือกหาขานั่นไง เออ นั่นไง
ที่ขาเดียว
นี่ก็หักเอาขานี่ก็ได้นี่ เออ หักเอาก็ได้
เอาดอกไปให้พี่น้อย เอาขามา
เออ เนี่ย แล้วก็จะเอาขาไปชุบแป้งทอด
สามขาก็พอเจ๊
ขาใหญ่มากเนาะ นั่นไงอีกขาหนึ่ง นั่นน่ะ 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 เรียวๆ อ่ะ เอาอีกเลย นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ
พอ
พอ
พอแล้ว เก็บใส่ดิ เฉยเลยนะ รับผิดชอบมั่งนะ นี่ นางจะเอาแต่ขาไปชุบแป้งทอดอะพี่น้อง โอ้ย อยู่ไกลถนน รถเหยียบหลังข่อยเนาะ งามสม งามสม มานี่สิคอยเก็บอันนั้นเด้อพี่น้อง มานี่เห็ดอันขอนสนจ้ะ สวยงามอร่ามตาพี่น้องจ๋า
อะไรมันวะน่ะ
ที่ถ่ากินอันนั้นเด้มานี่ ที่ตากินเห็ด ขาเห็ดชุบแป้งทอด กรอบๆ อร่อย